แล้วก็ใส่เข้าไปในรูนะครับ ตัวตะขอนะครับเมื่อกี้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าออกมาโดนตรงนั้นนะครับ สมมุตินะครับพี่น้องครับ ถ้าออกมาโดนไม้นี่นะครับ มันหลุดนะ มันหลุดนะครับนี่ครับแบบนี้นะครับ เรียบร้อยเลยครับ ลักษณะหน้าตาก็แบบนี้นะครับ ตัวตุ่นก็จะออกมาจากรูนะครับพี่น้องครับ ถ้าออกมาจากรูก็เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ วันนี้พบกับผมพี่ฮีโร่คนดอย Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับกับผมกับพี่ชายนะครับ เราจะมาทำกับดัก ตุ่นนะครับ ด้วยไม้ไผ่นะครับใช้แนวธรรมชาตินะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวเราจะไปดูด้วยกันนะครับ ว่าวิธีการทำยังไงนะครับ โอเคครับ อันนี้ขั้นตอนแรกนะครับพี่น้องครับ เราผ่าเป็นเส้นเดี๋ยวเราก็ทำเป็นตอบ เดี๋ยวเราก็ทำเป็นตะขออย่างนี้นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูชัดๆนะครับ ขั้นตอนแรก เราไปดูขั้นตอนต่อไปด้วยกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือถ้าเป็นตอบนะครับ ยาวๆอย่างนี้นะครับ ไม่มีตะขอนะครับ อันนี้ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ พี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นอย่างนี้นะครับ หนึ่งอัน ลักษณะหน้าตาเหลาประมาณนี้นะครับ เหลาให้มันกลมๆหน่อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับพี่น้องครับ เราก็ทำแบบนี้นะครับเป็นตะขอแล้วก็หัวแหลมนะครับ เพื่อที่ว่าจะตอกเข้าไปในดินนะครับอันนี้นะครับ จะเป็นตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกให้มันอยู่นะครับ ทำแบบนี้2อันนะครับพี่น้องครับเหมือนกันนะครับ จะอธิบายแบบง่ายๆแบบพี่น้องไม่งงนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ชิ้นส่วนประกอบ ของกับดักตุ่นนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับ ของอุปกรณ์ กับดักตุ่นนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวตอกล็อกให้มันอยู่นะครับ เป็นตะขอนะครับ แบบนี้2อันนะครับ อันต่อไปก็จะเป็น คล้ายๆกับตอบนะครับแต่ว่าจะมีตะขอนิดนึงนะครับแบนๆอย่างนี้นะครับ บางๆนะครับ อันต่อไปก็จะเป็นตอบเฉยๆนะครับเส้นยาวๆเหมือนกันนะครับกับอันนี้นะครับ สองอันนี้นะครับ แต่ว่าไม่มีตะขอนะครับอันนี้ เป็นเส้นตรงนะครับ อันต่อไปก็จะเป็นหัวแหลมนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นแบนๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูประกอบด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวดึงเป็นสปริงนะครับเป็นตัวดึง แรงดึงนะครับอันนี้นะครับ ยาวๆหน่อยนะครับ โอเคเราไปดูด้วยกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับประกอบแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น รูตูดนะครับพี่น้อง อันนี้ครับรูก็ประมาณนี้นะครับ รูตุ่นนะครับ <laughs> ใช่หมดเลยนะครับพี่น้องครับ ที่มันเป็นดินออกมาฟูๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ใช่หมดเลยครับ แต่ว่ามันเป็นแค่มีแค่ตัวเดียวนะครับพี่น้อง นี่เราจะแทงรูเข้าไป2รูนะครับ แทงเข้าไปให้มันทะลุนะครับ แบบนี้เลย ใช้แนวธรรมชาติอย่างนี้นะครับ แบบนี้เลยครับพี่น้องครับ ต่อไปก็เราก็จะแทงเข้าไปอย่างนี้นะครับ แทงเข้าไป ให้มันทะลุเลยครับ พี่น้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ แบบนี้เลยครับ โอเค ตอนต่อไปเราก็จะม้วนให้มันเป็นเชือกนะครับ ตอบนะครับ เสร็จแล้วก็เราก็จะแทงเข้าไป ในรูนะครับแล้วก็จะแหย่เข้าไปในรูนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้วิธีการใช้แนวธรรมชาตินะครับไม่มีเชือกนะครับใช้เป็นตอบนะครับ มันจะเป็นแนวมัด โอเค แบบนี้เลยนะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเข้าไปอย่างนี้นะครับ ใช่แล้วครับ นั่นนะครับ แล้วก็จะมีตัวดึงนะครับ เป็นสปริงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับต่อไปนะครับ สองอันตัวหัวแหลมมีตะขอเมื่อกี้นะครับสองอันนะครับต่อเข้าไปใน ข้างหน้ารูเลยครับตรงๆเลยครับต่อเข้าไปนะครับ แบบนี้เลยพี่น้องครับ สองอันเลยพร้อมกันเลยครับ แบบนี้นะครับพี่น้องครับ ให้มันอยู่นะครับ กะว่าให้มันเท่ากันนิดนึงนะครับนี่ครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะใช้ตอบ อันที่มีตะขอนะครับ แบนๆนะครับ สอดเข้าไปในรูนะครับ แทง สปริงนะครับพี่น้องครับใช้สปริงเป็นตัวดึงนะครับ ครับมันจะเป็นตัวดึงนี้นะครับ ใช้สปริงนะครับ โอเคเราไปดูวิธีการต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็ม้วน ตอบที่มันเป็นตะขอนะครับแล้วก็ม้วนให้มันคล้ายๆกับเชือกนะครับพี่น้องแล้วก็มัดใส่ตัวสปริงนะครับ แนวมัดก็อย่างนี้นะครับมัดให้มันอยู่นะครับคิดว่าให้มันอยู่ก็พอนะครับ แบบนี้เลยพี่น้องครับ แล้วก็ดึงตัวสปริงลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ สอด ตอบที่มีตะขอนะครับเข้าไปในรูนี้นะครับ เป็นตัวเกี่ยวนะครับเป็นตะขอนะครับ ส่วนอันนี้เราก็มัดอย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็มัดกับ สปริงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ข้างนี้เราก็มัดอย่างนี้นะครับ มัดล็อกรูนี่นะครับเป็นดินนะครับ นะครับ ก็จะวิ่งลงไปข้างล่างนะครับ ตรงรูนี่นะครับมันจะเป็น ตัวงออย่างนี้นะครับ อันนี้ก็วิ่งขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็มาตรงนี้เวลามันดึงขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนี้นะดึงขึ้นมาปั๊บ โอเคนะพี่น้องเราไปดูวิธีการต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะสอดเข้าไปอย่างนี้นะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับแบบนี้นะครับ มันก็จะงอลงไปอย่างนี้นะครับ ถ่ายให้ดูชัดๆนะครับ ลองปล่อยดู นี่ครับแบบนี้นะครับ ขึ้นมาอย่างนี้ แบบนี้นะพี่น้องครับ อันนี้ตัวแบน เหลาให้มันแหลมนิดนึงหัวนะ ให้มันแทงเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ถ้าขานั้นมันหลุดนะครับ ท่านออกมาก็หลุด ก็ตัวสปริงมันก็จะดึงขึ้นมานะครับ ตัวสปริงตัวนี้นะครับ ลองทดสอบให้ดูนะครับพี่น้อง สาธิตให้ดูสักรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในรูนะครับ ตัวตะขอนะครับ เมื่อกี้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าออกมาโดนตรงนั้นนะครับ สมมุตินะครับพี่น้องครับ ถ้าออกมาโดนไม้นี้นะครับ ถ้ามันหลุดนะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ เรียบร้อยเลยครับ ลักษณะหน้าตาก็แบบนี้นะครับ ตัวตุ่นก็จะออกมาจากรูนะครับพี่น้องครับ ถ้าออกมาจากรูก็เรียบร้อยนะครับ มันจะโดนกับดักนี้นะครับ กับดักก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ สรุปนะครับ อันนี้ก็เป็นตะขอนะครับ เป็นตอบตะขอ อันนี้ก็จะเป็นตอบเฉยๆนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวมาตรงนี้นะครับ มันก็จะสอดเข้าไปในรูนี้นะครับ นี่ครับ อ้อมเข้าไปในรูก็จะเป็นตัวตะขออย่างนี้นะครับ เวลาอันนี้หลุดนี่มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ตุ๊บ นี่ครับ ลักษณะหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> โอเคนะครับ พี่น้องครับ ยังไงกับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
สวัสดีครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ